จากที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ THAI MEDIA FUND ได้จัดให้มีการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ภายใต้หัวข้อ คิดอะไร...ก็ธรรม เพื่อสร้างค่านิยมอันดี สร้างจิตสำนึกให้คนในสังคมเห็นถึงความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่ดี ทำให้มีผู้สนใจส่งคลิปเข้าร่วมประกวดมากมาย และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ THAI MEDIA FUND ได้จัดงานประกาศผลรางวัลโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมี ดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ให้เกียรติมอบรางวัล พร้อมด้วยคุณวีรพงษ์ กังวานนวกุล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและขับเคลื่อนสังคม คุณเทินพันธ์ แพนสมบัติ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับประชาชน คุณศศวรรณ จิรายุส หัวหน้าฝ่ายสื่อสารงานธรรม หอจดหมายเหตุ พุทธทาสอินทปัญโย และคุณชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับภาพยนตร์ เป็นคณะกรรมการคัดเลือกผลงาน
ก่อนที่จะพูดภาพรวมอยากจะพูดบางประเด็น ในงานการผลิตสื่อเพื่อส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมเนี่ย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมาก หลายครั้งเนี่ยที่เราเห็นว่าเวลามีสื่อที่เกี่ยวกับการส่งเสริมศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมออกมาเนี่ย คนส่วนใหญ่บางทีก็ดูแล้วเฉยๆบางคนก็ไม่รับ นะครับหรือว่าก็ รู้สึกว่ามันมีลักษณะยัดเยียดเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าสื่อที่ จะทำหน้าที่ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้ น้องๆเยาวชนที่เขาจะสื่อสารถึงกันเนี่ยเขาได้เป็นคนคิดเองหรือประชาชนทั่วไปเขาได้พูดจากันเองเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการในการที่ เราจัดโครงการนี้ขึ้น นะครับคือ เราเชื่อว่าคนทุกคนคิดได้ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาคิดได้ประชาชนทั่วไปคิดได้แล้วก็วันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่า เรื่องของการ สร้างสรรค์สื่อเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย มีคนที่พร้อมที่จะคิดลุกขึ้นมาคิดเนี่ย เยอะจำนวนมากและเขาก็ทำได้ดีด้วย นะครับเราจึงเชื่อว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะช่วยกันสร้างนะครับกระแสให้หลายคนเนี่ยหันมามองในสิ่งที่ไม่เคยมองมาคิดในสิ่งที่ไม่เคยคิดแล้วก็อาจจะไม่เคยเชื่อด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้เราเห็นคนรุ่นใหม่นะครับคิดเรื่อง การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็ภาคภูมิใจมากเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็น จุดเริ่มต้นที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับต้องขอบคุณ ผู้เข้าร่วมโครงการทุกทีมทุกคนนะครับและร่วมแสดงความยินดีกับคนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับตั้งแต่รอบ สิบ ทีมมาถึงรอบ ห้า ทีมนะครับซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สื่อนะครับเพื่อให้สื่อได้สร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่นะครับร่วมกันของพวกเราคนไทยทุกคนครับ คือด้วยความที่โครงการที่เราทำโครงการขึ้นมาเราก็ เอากันจริงๆนะครับเราใช้เงินงบประมาณน้อยมากนะครับในการทำโครงการเนี่ย แล้วเราประกวด แต่ละโครงการที่เราจัดประกวดขึ้นเนี่ย เราก็มีความตั้งใจว่า เราก็ได้คนมาร่วมขับเคลื่อนงานตามอุดมการณ์ของกองทุนตามภารกิจของกองทุน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา พบเจอเหมือนเราเจอช้างเผือกแล้ว เราเจอคนที่มีความตั้งใจมีฝีมือนะครับผ่านการยอมรับในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช่หยุดอยู่แค่โครงการจบแล้วจบ นะครับเราต้องการต่อยอดเขา นะครับการต่อยอดเราคิดในหลากหลายวิธีการเช่นถ้ามีโครงการฝึกอบรม การศึกษาดูงานการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ผลิตสื่อที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นมีความเป็นอินเตอร์นะครับ หรือต้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเชิญคนเหล่านี้ อันนี้โครงการนี้เราก็เห็นว่าแต่ละทีมมีผลงานดีผลงานของเขาแน่นอนว่าเราเผยแพร่ผ่านช่องทางการ สื่อสารของเราและก็ของภาคีเครือข่ายแต่เรายังเห็นศักยภาพของทุกทีมที่ ได้รับการคัดเลือกที่ชนะ เราก็จะมีประเด็น ในเชิงสังคมที่เราต้องการ มาช่วยกันรณรงค์ นะครับวันนี้นี่ก็เยอะมากนะครับในประเด็นที่ต้องการสร้างความตระหนักรู้เนี่ย ทั้งเรื่องของ hate speech ยังมีอยู่บูลลี่ยังมีอยู่ นะครับการที่จะช่วยกันเตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพทางออนไลน์ภัยไซเบอร์นะครับก็ยังต้องการกระตุ้นกันอย่างต่อเนื่อง การสร้างความตระหนักรู้ในภัยพิบัติที่มันพร้อมจะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ วันนี้เนี่ยก็จำเป็นต้องการสร้างสื่อเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเหตุผลและความจำเป็นเนี่ยของ สถานการณ์ของสังคมเนี่ย มันมีปัญหาเยอะมากแล้วอย่างที่กรรมการทุกท่านได้บอกว่า เวลาเขาดูงานน้องเนี่ย ดูงานของทีมที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยมันสะท้อนว่าเขาเข้าใจสภาพการแวดล้อมของประเทศของสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะ ต่อยอดนะครับในชั้นต้นเนี่ยเล็กๆก็คือว่าทีม ที่ชนะเลิศก็เราก็อาจจะมีหนังสั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับใช้งบเล็กๆนะครับทำเทคนิคง่ายๆเน้นในเรื่องของคอนเทนต์เป็นหลักเน้นสาระเป็นหลัก ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองก็เช่นเดียวกัน นะครับก็หารือร่วมกันมันเป็นการสร้างบรรยากาศการทำงานร่วมกันสร้างกระบวนการเรียนรู้แล้วก็สร้างที่สำคัญคือสร้างแรงบันดาลใจ นะครับ น้องๆเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์น้องที่ได้ รองอันดับหนึ่งที่มาจากทางใต้ บอกโรงเรียนก็ยังไม่รู้เลย เขาเซอร์ไพรส์มาก นะครับเพื่อนๆก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาอะได้รางวัลวันนี้แล้วก็ เขาได้ รองชนะเลิศด้วยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันประทับใจแล้วก็มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียนเพื่อนๆของพวกเขาเนี่ยได้อีกจำนวนมากเลยครับไม่ครับแยกกันไปอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะมีก็ในธีมเดิมเนี่ยหลักก็คือส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมความตระหนักรู้แต่เราจริงๆก็เหมือนกันให้ทุนการศึกษานะครับแล้วก็ต้องการให้กำลังใจเขากับน้องๆที่เขาจะสามารถใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับงบ สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยมันก็ อยู่ในวิสัยที่เราสามารถสนับสนุนได้ครับ มีครับเป็นโครงการที่ต้องทำต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเรื่องของการรณรงค์ทางสังคมเนี่ย ในแง่ของ ตัวชี้วัด เขาวัดผลยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำต่อเนื่องก็จะอาจจะไม่เห็นผลที่ชัดเจน นะครับก็จำเป็นครับ